ยกหน้าเด็กหน้าเรียวหน้าใสหน้าวีอะภายใน20 นาทีแต่ฉันบอกนะวันนี้ฉันจ่ายหลักแสนนะ เราก็กล้าที่จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่ามันก็เห็นผลจริงๆถ้าคลินิกไหนที่เราไปรีวิวอะค่ะแล้วดีอะเราอยากทำต่อเราอยากบอกต่อจริงๆสวัสดีค่ะกลับพบกับมิวกี้คุณแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่แล้วก็ซูซ่าค่ะเพื่อนๆค่ะจะบอกว่าต้นปีฉันโดนเลยเอยิง ad
โอ้โห
กระหน่ำดัมเบลมิวกี้อะนะคะเห็นเครื่องนี้มาจากการยิง ad ก็คือเขาบอกว่ามันเป็นภาพที่แปะอย่างงี้ฮะแล้วก็แปะอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าหน้าเราอะกระชับยกหน้าเด็กหน้าเรียวหน้าใสหน้าวีอะภายใน20
อืม
นาทีเขาบอกเลยว่ามันไม่เจ็บไม่เขียวไม่ช้ำไม่อะไรทั้งสิ้นคลินิกเนี่ยนางชื่อ AmaranteClinic ฉันก็ให้ยายเอศึกษาหาข้อมูลก่อนเลยว่าเป็นยังไงบ้างถูกต้องไหมคลินิกเถื่อนเปล่ากุ๊กกูหรือเปล่าอะไรห่รือเปล่าฉันก็ทำการ
ใช
search หาข้อมูลกันอย่างดีอะโอเคมีใบจดแจ้งถูกต้องคลินิกดีสวยงามสะอาดปลอดภัยที่สำคัญก็คือพรีเซนเตอร์คือพี่มดดำกับพี่บุ๋ม
ใช่ค่ะ
เราก็เลยคุยว่าอ่ะงั้นเราลองมาดูดีว่ามันจะเป็นยังไงเราตัวแม่เรื่องความสวยความงามฉันไม่เคยบกพร่องฉัน35แล้วนะวันนี้นะคะเพื่อนๆเมื่อกี้ก็เลยจะมาลองดูว่าไอ้เครื่องเนี้ยเขาชื่อเครื่องเลยนะ
เอ็มเฟส
เขาบอกว่าเพิ่งมาเมื่อต้นปีนี้เลยก็คือต้นปีมกรานะคะเครื่องมาถึงปุ๊บเยมิวกี้มาปั๊บเลยให้มันรู้ไปเลยว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะแล้วก็จะบอกว่านายแพทย์ของเขาว่าคืออะไรนะหมอต้นเขาจะเก่งมากเรื่องการฉีดฟิลเลอร์โบท็อกทำหน้าเรียวหน้าวีนู่นนี่ถ้างั้นเราจะทำแค่นี้เหรอมันก็ต้องมีอย่างอื่นวิตามินต้องเข้า
คุณหมอต้น ติดฟิน ใช่ กระชับ อ่ะไม่มีทาง ต้องเข้าแล้ว
ฉันก็ตื่นเต้นนะแกแต่เขาบอกว่าแบบเดินมาถึงปุ๊บถอดรองเท้าเดินเชิดขึ้นห้องไปเลยอะไรเงี้ย
ตื่นเต้น ใช่ใช่เป็นแบบนั้นเลยเขาบอก
แต่ฉันบอกนะวันนี้ฉันจ่ายหลักแสนนะ
เฮ้ย
เป็นแบบใหม่แบบสับ
แต่กับผลลัพธ์ที่ได้
อย่าเพิ่งไปอวยเขาค่ะเดี๋ยวเขาไม่ดีขึ้นมาจะหน้าแหก
อ่ะจริงกันเราต้องไปพิสูจน์
ไปพิสูจน์ก่อนไป
You like it, get, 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 get. You like
สวัสดีค่ะคุณพี่ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อปุณค่ะค่ะ
พี่ปูนน้องมิวกี้ต้องทำยังไงบ้าง
คุณมิวกี้ก็นั่งรอสวยๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณหมอจะมาประเมินหน้าเบื้องต้นให้ แล้วก็แปะสวยๆแค่ 20 นาทีก็เสร็จกลับบ้านได้เลยค่ะ ไม่เจ็บ ไม่แดงจริง
หลอกปะเนี่ยเอาจริงๆกลัวนะ
ไม่ดีอมารันเต้ไม่เลือกค่ะคุณแม
อุ้ยคุณหม่ อสวัสดีค่ะหล่อมากคุณหมอหล่อมากคุณหมอว่าหน้าอย่างมิวกี้เนี่ยมันต้องมีอะไรที่จะต้องแก้ไขไหมคะ
ครับสวัสดีครับ ได้ครับ ตอนนี้คุณมิกกี้กังวลเรื่องอะไรมากที่สุดครับ
จริงๆไม่ค่อยกังวลเท่าไหร่นะคะคุณหมอ
เพราะรูปหน้าดีอยู่แล้วถูกไหมฮะ
คุณหมอก็พูดไปมิวกี้ไม่ได้พูดนะคุณหมอพูดเองมิวกี้พร้อมแล้วค่ะนี่คือเครื่องนี้เหรอคะ
นะฮะ ครับ ใช่ครับคือเครื่องนี้เลยครับ
นี่พวกเราคือเครื่องนี้เลย M-Face
Face
I've been going out of my head.
อันนี้ก็จะเป็นตัว applicator นะครับหรือว่าหัวใช้ในการทำนะครับก็จะมีอยู่3จุดก็คือหน้าผากกับแก้ม2ข้าง
แล้วคือตัวนี้ที่ใช้เนี่ยทิ้งเลยไหมคะคุณหมอหรือว่า
ใช้ข้างเดียวครับใช้แล้วทิ้งเลย
อ๋อของใครของมัน
ใช่ครับก็จะเป็นตัว applicator นะครับหัวที่เราใช้ตรงแก้มลักษณะการปล่อยพลังงานจะต่างกันตรงหน้าผากตรงนี้เราปล่อยคลื่นวิทยุแต่ตรงนี้เราจะปล่อยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าบวกกับ RF ช่วยในเรื่องของการกระตุ้นกล้ามเนื้อ อันนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ 20 นาที เป็นยังไงบ้างครับคุณมิวกี้
ไม่เจ็บสบายมากจะหลับแล้วอะถ้าคุณหมอไม่ค่อยคุยด้วยก็คือไปแล้ว
<laughs> หลับแล้วใช่ไหม
หลับไปแล้วค่ะมันรู้สึกแบบยกขึ้นมานะคะคุณหมอ
แต่ว่าเนี่ยผลมันยังไม่ได้ชัดเจนครับ เพราะว่าผลจริงๆส่วนใหญ่หลังทำก็ประมาณสักเดือนหนึ่งถึงจะเห็นเรื่องของการกระตุ้นคอลลาเจนหรือว่าเรื่องของกล้ามเนื้อ แต่ว่าตามหลักการเนี่ย4ครั้งใน 1 เดือนเนี่ยจริงๆก็จะเห็นจากประมาณครั้งที่ 4 แล้วก็เป็นไปอีกประมาณสัก3เดือนจะเห็นผลเต็มที่ เป็นตัวหลักอันนึงที่ช่วยในกระตุ้นให้แบบหน้าเรายกขึ้นจากชั้นลึกสุด แล้วถ้าเรามีปัญหาชั้นบนเราก็สามารถทำตัวอื่นร่วมด้วยได้ครับ
คุณหมออย่างนี้มิวกี้อยากถามว่าแล้วถ้าสำหรับคนที่เขาอยากมาทำเครื่อง Emface ด้วยแล้วก็อยากให้หน้าเนี่ยเรียว V shape lift หน้าด้วยเนี่ยสามารถทำควบคู่กันได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ ในวันเดียวกันทำได้ครับ แต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีเวลาผมก็แนะนำว่าเป็นช่วงสักอาทิตย์หนึ่งดีกว่า เพราะว่าหลังทำ RF หรือว่าทำพวกนี้อาจจะมีเรื่องของการไหลเวียนของเลือดที่ดี บางทีการฉีดอาจจะมีรอยช้ำได้ง่ายขึ้นแค่นั้นเอง
อ๋อ ผลลัพธ์ของมันที่เด่นๆเลยค่ะคุณหมอ
การ lifting ครับ แล้วก็พวกริ้วรอยตื้นๆต่างๆทำให้ผิวดู
ต่างๆก็คือจะเก็บได้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากนี้ไป4ครั้งที่มิวกี้มาทำเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างพี่ปูนะคะเห็นบอกว่าคุณหมอเนี่ยเขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับด้านฟิลเลอร์
firm ขึ้น
ใช่ค่ะ ที่นี่จะดังมากใช่ค่ะ
ปรับรูปหน้า
ปรับรูปหน้าให้สวยและเป็นธรรมชาติ
อะไรดังไหนเล่าเมาส์แบบเมาส์
ฟิลเลอร์ที่นี่เด็ดค่ะคุณแม่ขา
ไหนยังไงเด็ดยังไงเด็ดยังไง
เด็ดมากๆคุณหมอเนี่ยสามารถปรับรูปหน้าให้ออกมาเป็นธรรมชาติเป็นตัวเราที่สวยขึ้น คนที่บ้านจับโปะไม่ได้แน่นอนค่ะคุณแม่
ไม่ทำจริง
ทำจริงค่ะคุณแม่
ไปเร็วแกคุณหมอโอเควันนี้มิวกี้อยากคุณหมอช่วยทำให้ตาของมิวกี้เนี่ยดูสดใสขึ้นมิวกี้ก็เชื่อในเรื่องของโหงวเฮ้งนะคะคุณหมอเวลาที่ดวงตาของเราหรือว่าหน้าของเราเนี่ยมันมีความสดชื่นมากขึ้นอย่างเช่นมิวกี้ชอบฉีดฟิลเลอร์ปากเพราะว่ามิวกี้จะเชื่อว่าเวลาที่ปากมิวกี้เต็มอะค่ะเงินจะเต็ม
ครับ อืม อืม
คุณหมอช่วยมิวกี้หน่อยนะคะ
ได้ครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลย
ไปค่ะตอนนี้ยังไม่ได้เติมนะคะตาแบบ origi อยู่เดี๋ยวรอเติมก่อนแล้วพวกเธอค่อยเข้ามาตอนนี้กำลังใจมันเยอะเกินออกกันไปบ้างเดี๋ยวรอเสร็จแล้วเดี๋ยวเรียกไม่ต้องกลัวเดี๋ยวเรียกแน่นอนไปเลย
Tell me things I can't say myself from you.
เสร็จเรียบร้อยนะครับก็การฉีดฟิลเลอร์รอบดวงตาก็เป็นการปรับโครงสร้างบริเวณกระดูกรอบดวงตาของคุณมิวกี้ทั้งหมดนะครับและสิ่งที่อยากให้สังเกตอันหนึ่งครับคือเราจะไม่เห็น volume ของฟิลเลอร์เลยถ้าเราฉีดตำแหน่งเป็นโครงสร้างเนี่ยมันเหมือนเรา
จริงด้วย มันดูเหมือนไม่ได้ฉีดจริงๆเนาะตอนแรกคือที่คิดไปว่ามันต้องแบบบวมมันต้องตุยๆตอนนี้แบบไม่ได้รู้สึกว่าฉีดเลยอะเธอคุณหมอบอกว่าบางครั้งอะค่ะหลายคนจะเข้าใจว่าการที่อัดฟิลเลอร์ให้แน่นอะคือเรื่องที่ดีซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าจะดีนะคะคืออย่างคุณหมอเนี่ยบอกไว้แล้วว่าถ้าอย่างมิวกี้เนี่ยถ้าสมมติว่ามิวกี้จะเติมตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นอะเติมได้แต่ตาก็จะเล็กลงเห็นปะก็จะเป็น feel นี้ตาเล็กลงแกธรรมชาติมากเลยเราฉันชอบมากเลยอะรู้สึกว่าแบบมันสวยอะขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะคุณหมอวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
ได้ครับขอบคุณครับคุณมิวกี้ขอบคุณมากๆเลยครับ
แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะมาที่คลินิก Amarante เพื่อมาหาคุณหมอต้นนะคะก็ add มาเลยนะคะตามด้านล่างนี้ค่ะวันนี้มิวกี้กับคุณหมอขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะแล้วเดี๋ยวัพามาเก็บอีก3ครั้งนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาฟิลเลอร์ปากให้ดูด้วย
ครับสวัสดีคร บ ได้ครับ
My heart is made of stone. Got me feeling like I stepped Holy Ghost, dressing on my way to work. My way to Smiling like a rover, try my best to cover.
วันนี้เรามาทำหน้าที่ AmaranteClinic ครั้งที่ 3 แล้ว
My family don't care, I guess they're unaware. I moved out of the nest and the city's cold and dark, inspires all my art.
ของคุณผู้ชายทำอะไรบ้างคะ
อ๋อตอนนี้คือคนเขามีความกังวลบริเวณตรงบริเวณไขมันใต้คางครับอันนี้วันนี้เราก็จะใช้ในเรื่องของการฉีดสลายไขมันให้ก่อน
ค่ะ วันนี้ก็จะเริ่มเห็นผลแล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
ส่วนใหญ่ก็สักประมาณช่วงอาทิตย์2อาทิตย์ครับมันก็ค่อยเริ่มลงบ้างนะครับ
อืมโอเคเริ่มได้เลยค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมา
โอ้โหเสียงเป็นไร
follow up กับการทำ M Face 4 ครั้งนะคะ ฟังรู้เรื่องป่ะคะ You understand me ไหมคะ
เข้าใจ
เฮ้ยเขาเข้าใจที่ฉันพูดเลยอะแก ระหว่างรอหมอนะคะ เราก็ดริปวิตามินไป จะบอกว่าดริปวิตามินที่เนี่ยชอบมาก เพราะว่าหลังจากที่ทำไปอ่ะเมื่อกี้รู้เลยว่าภูมิแพ้ดีขึ้น ผิวก็คือแบบขาวกระจ่างใสขึ้น ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคะว่าหลังจากที่ทำ M Face ไปแล้วอ่ะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเท่าที่ดูเองนะ ก็คือแบบลิปไปเลยอ่ะ
ใช่
กรอบหน้าชัดขึ้นมาก
จริง
สดๆ ก็ต้องดูกันตามเนื้อผ้า เราจะมาพูดเองมันก็ไม่ได้ เดี๋ยวไปดูรูปภาพกันว่ามันเป็นยังไงเพราะเวลาฉันนั่งข้างๆเบบี้ฉันมาพูดไม่รู้เรื่องเลยว่าเสียงมันเป็นเองอะ
ดูไม่เป็นตัวเองวันนี้
คุณหมอคะวันนี้ก็เสร็จครั้งที่
ครับคุณมิกกี้
4 ไปแล้ว
ครั้งที่4เรียบร้อยครับ
เป็นยังไงบ้างคะคุณหมอหน้ามิวกี้มีการเปลี่ยนแปลงไหมคะ
ส่วนที่เปลี่ยนแปลงของมิกกี้ผมว่าที่จะเห็นก็คือเรื่องผิว
คุณหมอจริงๆ อันนี้มิวกี้ขอพูดเลยเพราะว่าหน้ามิวกี้อ่ะใสมากแล้วก็สิวจากที่เมื่อก่อนมันจะชอบมีบ้างบางทีที่แบบเป็นประจำเดือนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคุณหมอแทบจะไม่มีเลยอ่ะรู้สึกว่าเหมือนเลือดมันไปไหลเวียนได้ดีมากคุณหมอเชื่อไหมคะว่าเป็นการทำคลิปที่ยาวนานที่สุดของมิวกี้จริงๆ
ครับ ใช่ 4ครั้ง 1เดือน
แต่ว่ามิวกี้อยากให้เพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็อยากให้ตัวเองได้รู้ด้วยว่ามันเห็นผลจริงไหมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆเลยสำหรับใครที่แบบอยากจะลิฟต์หน้านะคะหรือว่าดูแลผิวหน้าแต่ว่าเป็นนวัตกรรมใหม่เรียกว่า
ใช่
M Face นะคะแล้วก็คุณหมอเนี่ยไม่ได้เชี่ยวชาญแค่ M Face อย่างเดียวนะคะส่วนมิวกี้เนี่ยก็คือมีการทำฟิลเลอร์กับคุณหมอไปก็ดีมากๆแล้วก็สวยมากนะคะฉะนั้นก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบอยากจะมาทำหน้ามิวกี้แนะนำที่
ฟิลเลอร์ใช่ครับ
Amarante เลยค่ะว่าแบบดีมากๆจริงๆค่ะ
Never, ever, ever would have believed them. No reason.
คุณหมอมีรูปมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เรามาดูกัน
ก่อนทำ
ก่อน ทำจริงๆคุณมิวกี้โครงสร้างไม่ได้มีปัญหาเยอะอยู่แล้วคือเป็นคนที่โครงสร้างสวยอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นชัดจริงคือตอนสังเกตรอบดวงตาอย่างเงี้ยคือตาคุณมิวกี้จะค้ำๆนิดนึงมันมีบางส่วนที่มันมีการหย่อนลงมาตรงนี้นิดนึงอันที่2คือกระเป๋อแก้มข้างๆแล้วก็มาดูภาพด้านข้างกันมีความส่วนของบริเวณรอบดวงตาที่มันหายไปบ้างครั้งที่2หน้าตรงเริ่มสดชื่นขึ้นดีขึ้นในส่วนของรอบดวงตาที่เราเริ่มมีการปรับฟิลเลอร์ขึ้นมาเห็นไหมฮะแล้วก็กระเป๋อแก้มเริ่มหายไปเห็นไหม
ค่ะคุณหมอ ค่ะ อุ้ยเห็นได้ชัดเลยนะ
ด้านข้างเริ่มชัดขึ้นแล้วความละมุนของแก้มเนี่ยชัดเลยหางตาเนี่ยเริ่มดีขึ้นตาคุณมิกกี้เริ่มโตขึ้นขอบนี่ชัดขึ้นครั้งที่3ตอนนี้ทุกอย่างมันดีขึ้นหมดเลยฟิลเลอร์เข้าที่มุมปากยกขึ้นกระเป๋าแก้มตรงนี้หายไปหน้าดูครั้งที่
ชัดมาก
คำว่ารูปมันหลอกกันไม่ได้นะ
3
และนี้รูปไม่ตุงด้วย
ไม่ได้
<laughs> ลงไป
ของ
ตุ้ง
ตรง
จริง
เลยเราก็กล้าที่จะเปิดให้เพื่อนๆดูนะคะเพราะว่ามันก็เห็นผลจริงๆ
มาดูด้านข้างเนี่ยฮะอันนี้ยิ่งชัดนะผมว่าชัดมากเลย
ด้านข้างด้านข้าง อุ๊ย
คมขึ้นเลยเห็นไหมฮะกระเปาะแก้มตรงนี้หายหมดเลยตาเขาจะดูแบบหวานขึ้นสดใสขึ้น
คุณหมอ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะคือครั้งนี้ครั้งที่สี่
นะฮะ แต่ทีเนี้ย ครั้งที่4ของจริง
อ๋อตายละ
ของจริง
อยู่ตรงนี้
ของจริงอยู่ตรงนี้
นี่ของจริงครับ
เนี่ยตรงกระเป๋าแก้มหายไปอย่างชัดเจน
ไม่มีแล้ว
ถ้าคลินิกไหนที่เราไปรีวิวอะค่ะแล้วดีอะเราอยากทำต่อเราอยากบอกต่อจริงๆเพราะว่ามิวกี้มีความเชื่อที่ว่าแฟนๆเราอะทุกคนคือเชื่อใจเราในการรีวิวอะไรก็ตามแล้วก็การทำอะไรพวกนี้ค่ะคุณหมอไม่ใช่เงินจำนวนน้อยฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะคนที่มีกำลังทรัพย์อยู่แล้วหรือว่าคนที่อาจจะกำลังทรัพย์ไม่ได้เยอะแต่เก็บเงินเพื่อที่จะมาทำสิ่งนี้แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นตัวแปรที่จะเป็นสารสื่อออกไปให้ทุกคนได้รู้ว่าของสิ่งนี้ดีไม่ดีอะแล้วเราไม่มีจรรยาบรรณอะมันก็แบบกลัวอะไรรู้ไหมคะคุณหมอชาตินี้ทำยังไงชาติหน้าจะได้อะไรอะไรเงี้ยแล้วคือเราจะมีความรู้สึกว่าแบบถ้าเราบอกให้คนได้สวยอะชาติหน้าเราก็จะสวยคือเชื่อแบบนั้น
ครับ ใช่ อ่า เก่งมากเลยฮะหลังทำไปแต่ผลเต็มที่มันอยู่ประมาณ 3-4 เดือนแล้วก็จะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็6เดือนเนี่ยผมว่าเป็นช่วงใกล้สุดที่ทำแล้วมันค่อนข้างโอเคนะครับ
คุณหมอเขาน่ารักนะเขาไม่ได้จะขายของเราให้เราทำไปก่อนก็จะบอกว่าอย่าพึ่งนะคะรอมาตอน6เดือนนะคุณมิวกี้จะได้เห็นความแตกต่างนะคะไม่จำเป็นต้องทำต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพราะบางทีทำถี่ไปมันก็ไม่ได้ effective เพิ่มขึ้น
อันนี้มิวกี้ถามคุณหมอเลยค่ะเชื่อคุณหมอไม่เชื่อใครเลยตอนนี้มิวกี้ควรพอได้ยังคะ
ตอนนี้กำลังสวยเลยครับคุณมิวกี้แต่ว่าถ้าก่อนแบบมีช่วงมีงานก่อนไปงานอะไรเนี้ยสัก2
อ๋อโอเคค่ะ ค่ะค่ะ
อาทิตย์ก่อนไปงานไหมผมเช็คก่อนก็ได้
โอเคค่ะคุณหมอวันนี้ก็รู้สึกแบบสบายใจมากขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ happy มากๆนะคะกับการทำ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
M-Face ครั้งนี้การฟิลเลอร์กับคุณหมอแล้วก็การ drip วิตามินคือชอบจริงๆการันตีว่าดีมากจริงๆค่ะฉันน่ะจองคุณหมอแล้วว่าเดี๋ยวเราจะมีทำมันนี้ทำมันโน้นทำมันนั้นขอให้คุณหมอดูแลเราตลอดไปแค่นั้นก็พอค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้มิวกี้ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์บอกมาทีว่าเห็นความแตกต่างไหมอะไรยังไงนะเดี๋ยวเผื่อแบบมีเซอร์ไพรส์แต่ไม่บอกว่าเป็นเซอร์ไพรส์อะไรวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
I can't dance when I'm broken hearted.